อิมินา สักกาเรนะ กาเร นะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยัง
สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัง ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิพุทธังสรณังคัจฉา มิ
วาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มิ ขอเชิญอาราธนาธรรมพร้อมกันเด้อเจ้าค่ะ พรหมาจะโลกา คิปติ สัมปติ กา ตัญชลียัง ทิวาลังอายาจตา สา
โลก ตามสมควรแก่เวลานะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุขาวิสัชนาพระธรรมเทศนา เรื่องวิสาขบูชากถา ฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมีแก่ท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมาสมปฏิบัติ พอสมควรแก่เวลา ณโอกาสวันนี้ เป็นอภิรกิจการสำคัญยิ่งวันหนึ่งของเราชาวผู้นับถือพระพุทธศาสนา กล่าวคือวันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนหก วันที่มีดิถี เช่นวันนี้ ในอดีตการผ่านมาแล้วเมื่อนาน ประมาณ 2,000 กว่าปีเศษมาแล้ว วันนี้ได้มาเกี่ยวข้องกับประวัติของพระบรมศาสดาของเรา ชาวพุทธผู้สนใจศึกษาประวัติความเป็นมาของพระองค์ท่านพุทธศาสนา คือเป็นวันที่ ณป่าลุมพินีวันเจ้าชายสิทธัตถะ ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ทรงเจริญวัยขึ้นโดยลำดับ โดยได้รับการปฏิบัติดูแลเป็นอย่างดีตามแบบของพระราชกุมารผู้เกิดในราชตระกูล พระเจ้าสุโธทนะผู้เป็นพระราชบิดา ก็ทรงให้ได้เข้าศึกษาในสำนักของครูวิศวามิตร ซึ่งเป็นสำนักครูที่มีชื่อเสียงที่สุดในสมัยนั้น สวา นั้นทุกประการ ครั้นเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้ 16 พรรษา ก็ได้เข้าสู่พิธีอภิเษกสมรสกับพระนางพิมพาหรือยโสธรา ก็มีพระโอรสพระองค์หนึ่ง ได้ขนานพระนามแก่พระราชโอรสว่าราหุลกุมาร ที่ได้ชื่อว่าราหุลซึ่งแปลว่าห่วงนั้น ก็คือในวันที่พระราชกุมารราหุลประสูตินั้น เจ้าชายสิทธัตถะได้เสด็จประพาสพระราชอุทยาน ครั้นเวลาเย็นก็ได้เสด็จกลับสู่พระราชนิเวศ เหล่านางสนมนางกำนัลก็ได้นำข่าวที่พระนางพิมพาได้ประสูติพระราชโอรสไปทูลให้ทรงทราบ ไม่มีความพอพระทัยในฆราวาสวิสัย อันเป็นเพศที่แปดเปื้อนไปด้วยกิเลสธุลี ทั้งยังเป็นเพศที่พลอยน้อมรับบาปที่ทำขึ้น จึงเห็นเพศบรรพชิตเป็นเพศที่ประเสริฐ และเป็นเพศที่จะทำให้หลุดพ้นไปจากความทุกข์กายทุกข์ใจได้ ในสมัยนั้นนับถือเป็นผู้มีความรู้สูง เป็นผู้ประเสริฐ ได้ศึกษาจนจบหลักสูตรและความพร่ำรู้ของคณาจารย์เหล่านั้น แต่ก็ยังไม่ทรงพอพระทัยที่จะอยู่ในลัทธิและสำนักของคณาจารย์เหล่านั้นเสีย จึงได้ทิ้งลัทธิและสำนักคณาจารย์เหล่านั้นเสีย ได้ไปตั้งปณิธานความเพียรแต่พระองค์เดียวเท่านั้น คือเมื่อนับตั้งแต่ได้บรรพชาแล้วได้ 6 พรรษา พระองค์ก็ได้ไปพบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ อันได้แก่พระองค์ได้ทรงบรรลุคุณธรรมอันวิเศษ ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณ ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเอกอัครศาสดาของโลก ในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ณ กุรุเวลาเสนานิคม ประกาศเผยแผ่ศาสนธรรมที่พระองค์ได้ทรงบรรลุแล้ว ให้แพร่หลายไปในหมู่ชนที่พระองค์ทรงเห็นว่ายังเป็นผู้ที่ถูกชาติชราพยาธิครอบงำอยู่ โดยที่พระองค์ไม่ได้ทรงอยู่วางเฉย ตลอดเวลา 45 พรรษา ราชทั้งหลาย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นเอกลักษณ์บุคคลของโลก ได้บรรทมผินพระเศียรไปข้างทิศตะวันตก บรรทมโดยข้างเบื้องขวามีพระพักตร์เบื้องซ้าย เหยียดตรงทาบลงบนพระกาย พระหัตถ์เบื้องขวาวางที่พระเขนย พระบาทเบื้องซ้ายทับไว้บนพระบาทเบื้องขวา ทรงบรรทมครั้งนี้เป็นครั้งอวสาน ซึ่งเรียกว่าอนุฐานสายาส สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ทรงประกอบด้วยคุณสามประการคือ 1. พระ องค์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณด้วยพระองค์เอง นี้จะเป็นพระปัญญาคุณ ประการที่สอง พระองค์ทรงบริสุทธิ์อย่างสิ้นเชิงทางกายวาจาและใจ นี้จะเป็นพระเป็นเดือนวิสาขมาส ดังที่อาตมากล่าวมาแล้วนั้น ก็พอจะสรุปได้ว่า วันวิสาขบูชานี้เป็นวันที่มีความสำคัญยิ่งวันหนึ่งในพระพุทธศาสนา คือเป็นวันที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาหอมตลบไปด้วยกลิ่นสุคนธารส รวยรื่น เสนาะสำเนียงเสียง พิณพาทย์ฆ้องกลองทั้งทิวาราตรี มหาชนชายหญิง นี่ก็แสดงว่า ในครั้งที่กรุงสุโขทัย ก็ได้มีการทำวิสาขะ ในต้นรัชกาลที่หนึ่งมีการทำพิธีวิสาขบูชา แต่ไม่ทราบว่าพิธีการอย่างไร ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้ นับว่าไม่เสียที่ได้ อัตภาพเกิดมาเป็นมนุษย์ พบบวรพระพุทธศาสนา ด้วยประการฉะนี้ ในอวสานแห่งเทศนา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ อำนาจบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาจงเป็นปัจจัยอภิบาล ท่านทั้งหลายให้ประสบอุภวันตรายทุกประการ และจงดลบันดาลให้เจริญไปด้วย อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ที่ประกอบด้วยความชอบธรรม ขอจงสำเร็จสมความมุ่งมาดปรารถนา ทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลา
สา ธุ
เอวังก็มี แล้ว
สาธุพุทธาสุโภทิตา สาธุธัมมาสุธัมมตา สาธุความเป็นธรรมจริงๆของพระธรรม สาธุสังฆาสุปฏิปติ สาธุความปฏิบัติจริงๆของพระสงฆ์